ค่ะ และท่านที่สอง ลำดับต่อไปค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ขอได้รับเกียรติจากท่าน ค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะ ขอได้ ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขากาบน้ำพองแพร่ คุณจันดี
ว่าที่ร้อยตรีนครินทร์คุณเถื่อนค่ะ คุณยงสวนเถื่อนค่ะ คุณจีรศักดิ์
ค่ะซึ่งวันนี้นะคะทางวิทยาธนาคารให้กับผู้เข้าร่วมงานทุกท่านขอเรียนเชิญค่ะ
เทคนิคแพร่ คณะผู้บริหาร อาจารย์ผู้ฝึกสอนสำหรับผู้เข้าร่วมรับอบรมทุกท่านที่ผ่านการฝึกอบรม ซึ่งจะได้รับใบประกาศนียบัตร สามารถนำมาขอสินเชื่อกับธนาคารออมสิน เพียงใช้เอกสารเพียงแค่สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน และใบประกาศนียบัตร เป็นสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ วงเงินกู้สูงสุด 100,000 บาท ระยะเวลาเงินผ่อน 8 ปี ปลอดชำระเงินต้น 3 เดือนแรก ไม่ต้องใช้หลักประกันค้ำ
สุวรรณผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค 9 ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดงาน โดยมีนายอัศวิน ข่มอาวุธ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแพร่ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงานจากธนาคารออมสิน และวิทยาลัยเทคนิคแพร่ พร้อมด้วยประชาชนที่เข้าร่วมอบรมและร่วมงาน โดยการฝึกอบรมครั้งนี้ประกอบไปด้วย 3 หลักสูตร ดังนี้ 1. หลักสูตรเฟอร์นิเจอร์งานไม้ 2. หลักสูตรซ่อมแซมเครื่องมืออุปกรณ์สำหรับงานไม้ และ 3. หลักสูตรช่างแกะแบบแม่พิมพ์ลายผ้าม่อฮ่อมด้วยเทคโนโลยี CNC หลักสูตรละ 30 ชั่วโมง โดยจัดอบรมในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ผลจากการดำเนินงานมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน 152 คน ผลสัมฤทธิ์เชิงคุณภาพจากโครงการดังนี้ 1. ด้านเศรษฐกิจช่วยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ จากการที่สมาชิกในชุมชนสามารถซ่อมแซมเครื่องมือและอุปกรณ์สำหรับงานช่างไม้ได้ด้วยตนเอง 2. ด้านสังคมและชุมชน ด้วยการมีส่วนร่วมจากวิทยาลัยเทคนิคแพร่นำความรู้ด้านเทคโนโลยีช่วยสนับสนุนให้ชุมชน สามารถผลิตแม่พิมพ์ลายผ้าม่อฮ่อมได้ด้วยตนเอง แทนการสั่งซื้อจากต่างจังหวัด และสามารถออกแบบลายผ้าได้ตามความต้องการของลูกค้า 3. ได้ความรู้และสนับสนุนทางด้านการเงิน จากความสำเร็จของโครงการส่งผลให้มีทีมของนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับรางวัลการนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนในการประกอบอาชีพหรือต่อยอดธุรกิจ เพื่อการสร้างงานสร้างรายได้ลดรายจ่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นส่งผลต่อการพัฒนาจังหวัดและประเทศชาติต่อไป
ตรวจเช็คระบบไฟฟ้า ภายใต้สโลแกนปลอดภัยด้านบริการงานซ่อมทุกระดับประทับใจ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ บทบาทหน้าที่ดังนี้ 1. นำเสนอโครงการจำนวน 2 คน 2. ประชาสัมพันธ์จำนวน 2 คน 3. แนะนำต่างๆ มาจากเหล่าคณะครูในแผนกช่างไฟฟ้าครับ
โครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชนได้และเพิ่มรายได้ให้กับผู้คนในชุมชน อีกทั้งยังเพิ่มความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินด้วยครับ
ที่มีไม้สักมากที่สุดในประเทศไทย ทำให้มีผลิตภัณฑ์ต่างๆ และสิ่งปลูกสร้างที่ทำมาจากไม้อยู่เป็นจำนวนมาก
ก่อนที่เราจะจัดตั้งการอบรมครั้งนี้ พวกเราได้ประชุมวางแผนลงพื้นที่ประชาคม 3. ปฏิบัติงานตรวจซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน
ธนาคารออมสิน ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ยกตัวอย่างเช่น สินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ ที่มีวงเงินให้กู้ 50,000 ถึง
ผู้อำนวยการธนาคารออมสินเขตแพร่ คุณสุดารัตน์ รักจันทร์คลังจังหวัดแพร่ คุณโชคชการราชฟู ผู้อำนวยการสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ ท่านโชคชัยพนมขวัญ นายกเทศมนตรี เทศบาลเมืองแพร่ ท่านรองผู้อำนวยการคณะครูนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคแพร่ ตัวแทนผู้เข้ารับการอบรม แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน นักศึกษาได้ลงพื้นที่ในชุมชนเป้าหมายและจัดเวทีประชาคม สอบถามความต้องการหลักสูตรจากพี่น้องประชาชน ซึ่งมีทั้งสิ้น 3 หลักสูตรดังนี้ 1. หลักสูตรช่างออกแบบและติดตั้งระบบสมาร์ทฟาร์ม IoT 2. หลักสูตรช่างซ่อมบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ไฟฟ้า และ 3. หลักสูตรช่างซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าและตรวจเช็คระบบไฟฟ้า จากนั้นสถานศึกษาได้จัดเวทีให้กับนักเรียนนักศึกษาได้นำเสนอโครงการต่อคณะกรรมการเพื่อพิจารณาให้คำแนะนำและเมื่อแต่ละหลักสูตรได้รับการอนุมัติเห็นชอบจากคณะกรรมการ จึงได้จัดอบรมทั้ง 3 หลักสูตรระหว่างวันที่ 20 21 และ 27 28 พฤษภาคม 2566 โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น 166 คน แยกเป็นนักเรียนนักศึกษาจำนวน 61 คน ครูที่ปรึกษาจำนวน 45 คน ผู้เข้ารับการอบรมในชุมชนจำนวน 60 คน จาก 3 ชุมชน คือชุมชนเทศบาลตำบลสวนเขื่อน ชุมชนบ้านร่องกาด และชุมชนเพชรรัตน์ตำบลในเมือง ในเวียง จังหวัดแพร่ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านเรือตรีสุชาญ ภู่สุวรรณ ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ภาค 9 ประธานในพิธี ได้กรุณาให้โอวาท และกล่าวเปิดโครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชน วิทยาลัยเทคนิคแพร่ ประจำปี 2566 เป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
งานเปิดครั้งนี้ในครั้งนี้นะครับ ก็ผม รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชนของวิทยาลัยเทคนิคแพร่ประจำปี 2566 ในครั้งนี้นะครับ จากคำกล่าวรายงานของท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคแพร่ ความว่าการจัดโครงการครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษานำความรู้สมัยใหม่ด้านงานช่าง ไปช่วยสร้างอาชีพให้แก่ชุมชน เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ โดยเฉพาะในช่วงที่ ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพื่อพัฒนายกระดับเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน ภายใต้สโลแกน เสริมสร้างความรู้สร้างรายได้ พัฒนาเศรษฐกิจชุมชน นั้นนับว่าเป็นโครงการที่ดีและมีประโยชน์ต่อสังคมและชุมชนอย่างแท้จริงเลยครับ สำหรับโครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชนต้องเรียนทุกท่านนะครับ ของเราดำเนินการมาในส่วนของธนาคารออมสินนะครับ เราดำเนินการมา 3 ปีแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะคิดยังไง แล้วเราทางธนาคารออมสินโดยสำนักงานใหญ่เองเขาก็ไปมองในส่วนของ อาชีวะ หรือเทคนิคต่างๆ ที่ขอเข้ามาร่วมเพื่อดำเนินการโครงการเนี่ยทางเทคนิคเนี่ยจริงๆแล้วทางเทคนิคเขามีโครงการนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเขาไม่มีในส่วนของงบประมาณที่เข้าเกี่ยวข้อง ซึ่งออมสินก็เลยถือโอกาสดีก็คือเราสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณเข้าไป อันนี้คือสิ่งแรกเลยนะครับ แต่ว่าปีแรกๆเรา ส่วนที่2ก็คือส่วนของชุมชน เนื่องจากว่าคนตกงานนะครับ คนตกงานเยอะ ออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชน วิทยาลัยเทคนิคแพร่ประจำปี 2566 ในบัดนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ
ผู้สุวรรณผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค 9 เป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติในการ
ค่ะและบัดนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญตัวแทนท่านแขกผู้มีเกียรติทั้ง 3 ท่าน 5 4 2 1 ค่ะ ตรงสัญญาณนะคะสำหรับพิธีการเปิดอย่างเป็นทางก ค่ะ ขออนุญาตบันทึกภาพกดไลค์ค่ะท่าน ขอบคุณค่ะ ค่ะขอกราบขอบพระคุณเยียวยาในปีการศึกษาที่แล้ว และในอนาคตต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับความร่วมมือของวิทยาลัยเทคนิคแพร่และธนาคารออมสินรวมทั้งตัวแทนของชุมชน
20,000 กว่าบาท 20,000 กว่าบาท คิด25,000ก็ต้นแบตก็10,000 กว่าบาทแล้ว ครับเป็นแบต ใช่ใช่เป็นแบตโซลาร์เซลล์ แบตเมื่อก่อนแบตโซลาร์เซลล์จะเป็นแบต เข้าระบบ ใช้แบตมือสองของรถ ราคาถูกกว่าเยอะ ข้างในมีกี่โมดูลไม่รู้ 23
โครงการที่พวกเราไปทำบ้านสวนเขื่อนนี้เป็นโครงการเกี่ยวกับหลักสูตรจักรยานยนต์ไฟฟ้าครับ เพราะว่า เหตุแลเห็นว่าบ้านสวนเขื่อนยังไม่มีช่างซ่อมยานยนต์ไฟฟ้ามากนักเลยไปทำโครงการนี้ครับ เพื่อไปสอนชาวบ้านให้มีความรู้เกี่ยวกับ ด้านยานจักรยานยนต์ไฟฟ้าครับแล้วก็ พวกผมก็ได้เรียนรู้ไปกับชาวบ้านด้วยครับ
จากที่เราได้ไปลงพื้นที่อบรมนะคะ ชุมชนบ้านสวนเขื่อน ส่วนมากยังไม่รู้ว่ารถไฟฟ้าต้องซ่อมยังไง นะคะ พวกเราจึงได้ความรู้จากคุณครูและเอาความรู้ที่เราได้นะคะ ไปนำเสนอให้ ผู้คนในชุมชนเทศบาลสวนเขื่อนที่สนใจในโครงการของเราค่ะ การของเรานะคะได้เงินสนับสนุนจากธนาคารออมสินนะคะ ให้เรานำเงินส่วนนี้ไปให้ความรู้กับผู้คนในเทศบาลสวนเขื่อนค่ะ ให้ผู้คนมีรายได้เสริม ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้มากขึ้นค่ะ ให้ ผู้คนในชุมชนมีช่างซ่อมบำรุงเยอะมากขึ้นค่ะ เนื่องในปัจจุบันนะคะ รถไฟฟ้ามีเพิ่มมากขึ้น แต่ศูนย์ซ่อมบริการกลับมีน้อย ไม่ตอบสนองต่อความต้องการของชุมชนนะคะ พวกเราจึงจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อให้ความรู้แก่ผู้คนค่ะ
นี่ มาทำเป็นกึ่งพาณิชย์ละก็เลยเอามาสอนประชาชน เนี่ยแล้วคนสอนเสร็จปุ๊บก็จะมอบให้ด้วยใช่ไหม มอบให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมด้วยครับ ครับ ใช่ครับโดยแผนกเทคนิคคอมพิวเตอร์อันนี้ก็เป็นอีกแผนกหนึ่งครับที่เมื่อก่อนทำเขียนโปรแกรมควบคุมเอาไปลงเรื่องของ IoT การเกษตรครับอันนี้เพาะเม็ดอะไรนะ แคคตัสอันนี้ตัวอย่างแคคตัสก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านเพาะก็คือเอาใส่
ผักเขาให้ผัก ผักออกผัก แต่เนี่ยก็เคยเป้าเองนะแต่ประสบผลสำเร็จนะ ตอนนี้นะคะ
ขึ้นแชร์ครับ
ครับก็ประโยชน์ที่ผมได้รับจากการเข้าร่วมโครงการของออมสิน ความรู้อาชีวะสู่ชุมชนนี้นะครับผมก็ หนึ่งเลยคือผมได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่จะได้นำความรู้ของผมเองเนี่ยไปสู่ท้องถิ่นกับจังหวัดของผมเองครับ มันเป็นการที่ผมเนี่ย จะได้นำความรู้ไปสู่ชุมชนแล้วก็ผมเนี่ยได้ ความก้าวหน้าทางเนี้ยแล้วก็จะได้แซงเพื่อนจะส่วนหนึ่งคือเราเร็วกว่า แล้วก็มันเป็นการพัฒนาตัวเองด้วยครับผมคือเราจะได้พบถึงปัญหาที่เกิดขึ้น กับตัวเองแล้วก็ ท้องถิ่นชุมชนของเรานะครับว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยในท้องถิ่นชุมชนของเราเนี่ยมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วนวัตกรรมของเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขหรือตอบโจทย์ของ เกษตรกรอย่างไรได้บ้างอย่างเงี้ยครับผม เราก็ได้พบถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วเราเนี่ยก็ควรที่จะนำมาแก้ไขหรือพัฒนาตรงไหนอย่างเงี้ยครับผม ครับก็ตัวนวัตกรรมที่เราได้ทำการมาคิดค้นแล้วก็ประดิษฐ์สร้างขึ้นมานะครับผม สามารถที่จะนำเอาองค์ความรู้นะไปต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตได้ครับ คือมันไม่ใช่แค่เพียงแค่อยู่ในรูปแบบของกล่องแล้วก็เป็นงานควบคุมอย่างนี้อย่างเดียวครับผมคือมันสามารถจะไปประยุกต์ใช้กับโรงงานหรือเป็นตึกอาคารอย่างนี้ก็ได้ครับผมหรือจะเป็น โรงขนาดเล็กก็ได้ครับผม
ครับซึ่งในข้อมูลตัวนี้เราก็ได้นำข้อมูลต่างๆที่เราได้ทำการเก็บทดลองและเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยไปแลกเปลี่ยนความรู้กับทางเกษตรกรนะครับเพื่อที่เราจะได้สอบถามถึงข้อคิดเห็นของเขาว่าการเพาะปลูกของเขากับการเพาะปลูกของเราเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรเพื่อที่เราจะได้นำมาประยุกต์และปรับใช้กับตัวเครื่องของเราเพื่อพัฒนาตัวเครื่องเนี่ยให้มีประสิทธิภาพอีกยิ่งขึ้นครับผม
ต่างๆครับซึ่งก็จะมีตัวอย่างในการเลือกอุปกรณ์ยกตัวอย่างเช่นแผงสายไฟฟ้านะครับผมวิธีการประกอบการซ่อมเพราะบางครั้งนะครับผมอุปกรณ์อย่างยกตัวอย่างเช่นเตารีดตรงนี้นะครับบาง
มาได้เป็นปีที่2ของไฟฟ้าแล้ว ปีแรกก็ทำโครงการเนี่ยเราทำกับกลุ่มมิตรเป็นสถานประกอบการก็ มันได้มาตรฐาน มีเกณฑ์มาตรฐานให้ท่านนายกเอาไปโพสต์ด้วยครับเราสอนให้เขา กลับลาแต่เราไม่ได้ว่า
อาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชนนะครับ ในหลักสูตรของพวกเรานะครับผมก็จะเป็นหลักสูตรช่างซ่อมซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าและตรวจเช็คระบบไฟฟ้า ซึ่งจะมอบความรู้เกี่ยวกับหลักการของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ และก็หลักการซ่อมในหลากหลายรูปแบบ ซึ่งประโยชน์ที่ เราจะนำไปให้กับผู้คนในชุมชนนะครับ ก็คือความรู้ที่พวกเราได้จากในห้องเรียน และพวกเราก็นำความรู้จากตรงนั้นไปเผยแพร่ให้กับผู้คนในชุมชน เพื่อที่ผู้คนในชุมชนจะได้ซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เพื่อที่จะลดรายจ่ายในครัวเรือน และสามารถเพิ่มรายได้ได้ และยังเป็นการช่วยเพิ่มความปลอดภัยในชุมชนด้วยนะครับ ก็พวกเราก็จะต้องขอขอบคุณทางธนาคารออมสินนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนพวกเรานะครับ ผมที่ให้ชาวบ้านและชุมชนนะครับ ได้มีความรู้ที่เพิ่มมากขึ้น และนอกจากจะได้รับความรู้แล้วผู้เข้าอบรมนะครับ จะได้รับสิทธิพิเศษที่เกี่ยวกับธุรกิจที่เกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินของธนาคารออมสิน ซึ่งมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ซึ่งจะสามารถนำไปต่อยอดนำไปประกอบอาชีพจึงเกิดรายได้ ลดรายจ่ายในครัวเรือนและเพิ่มรายได้ให้กับผู้คนในชุมชน อีกทั้งยังเป็นการช่วยเพิ่มความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินอีกด้วยครับ และสุดท้ายนี้นะครับ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณทางธนาคารออมสินนะครับ ผมที่จัดทำโครงการดีๆ แบบนี้มาให้พวกเราได้ทำกันนะครับ ผมขอบคุณมากครับ
การอบรมตั้งแต่21ตัวนี้กลาย
ครับชุมชนเพชรรัตน์และชุมชนใกล้เคียงได้ เรียนหลักสูตรเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นหลักสูตรที่ตรงกับความต้องการของชุมชน เพราะทุกบ้านมีเครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งการซ่อมแต่ละครั้งก็มีค่าใช้จ่าย แต่เมื่อเราได้เรียนแล้วเราสามารถซ่อมเองได้ แล้วก็บางคนยังสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพสร้างเสริมรายได้ให้กับครอบครัวได้นะครับ ก็ขอบคุณธนาคารออมสินและวิทยาลัยเทคนิคแพร่ที่นำโครงการดีๆไปสู่ชุมชนของเรานะครับ ขอบคุณครับ
หลักสูตรนะคะช่างซ่อมบำรุงรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะในส่วนของตำบลสวนเขื่อนนะคะซึ่งจะรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะกลุ่มเป้าหมายผู้ใช้งานก็คือจะเป็นของผู้สูงอายุและคนพิการและแนวโน้มในอนาคตของตำบลสวนเขื่อนก็คือมีเพิ่มมากขึ้นหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ มีความเป็นไปได้สูงมากในส่วนของตำบลสวนเขื่อนที่จะนำไปใช้เกิดประโยชน์ได้จริงค่ะ รู้สึกดีใจมากนะคะที่ทางวิทยาลัยเทคนิคและ ของธนาคารออมสินนะคะได้กำหนดหลักสูตรนี้ลงสู่เป้าหมายของตำบลสวนเขื่อนนะคะซึ่งในการอบรมผ่านไป2วันเราก็ได้เรียนรู้ ในเรื่องของ กระแสไฟฟ้านะคะการใช้แคมมิเตอร์นะคะในส่วนของการตรวจเช็คแบตเตอรี่นะคะแล้วก็รู้จักมอเตอร์นะคะในส่วนของฮับมอเตอร์ที่ใช้ขับเคลื่อนรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าค่ะแล้วก็มีการ ซ่อมที่ปฏิบัติได้จริงก็คือมีชาวบ้านนะคะนำรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะมาให้เรียนรู้แล้วก็มาให้ฝึกซ่อมจริงค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
อย่างยกตัวอย่างเช่นเตารีดตรงนี้นะครับ บางครั้งมันอาจจะไม่ได้เสียหายหนักมาก แต่พอเราเอาไปให้ที่ร้าน
นี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเปิดโครงการอาชีวะสร้างงานสร้างอาชีพที่วิทยาลัยเทคนิคแพร่ ซึ่งวิทยาลัยเทคนิคแพร่จัดเรื่องของโครงการอาชีวะสร้างงานสร้างอาชีพเป็นปีที่2ซึ่งต้องขอขอบคุณทางผอ.จริงๆที่มาร่วมกับธนาคารออมสินในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ เมื่อปีที่แล้วเราก็ได้รับประโยชน์อะไรมากมายจากโครงการนี้ ปีนี้ก็มีอีก3หลักสูตรที่ได้รับประโยชน์ในการจัด โครงการสร้างงานสร้างอาชีพในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง โดยภาพรวมของธนาคารออมสินภาค 9 ซึ่งเราดูแล 5 จังหวัดนะครับ ซึ่งปีนี้เรามีวิทยาลัยเทคนิค ร่วมทั้ง 5 จังหวัดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดี วัตถุประสงค์หลักๆเลยของเราคือทำยังไงก็ได้ให้ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยได้มีอาชีพมีรายได้ นะครับ มีอาชีพมีรายได้ แล้วก็สามารถที่จะไป ลดค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็เพิ่มรายได้ได้ นะครับ ปีนี้เราจัดกันหลายๆวิทยาลัยเทคนิคนะครับ แล้วก็ของเราเองเราเน้นที่วิทยาลัยเทคนิค เนื่องจากว่าวิทยาลัยเทคนิคเขามีความรู้เรื่องของทางเทคนิคทางช่าง และที่สำคัญที่สุดคือเด็กนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้เป็นสอนให้กับพวก ชุมชนต่างๆ หรือคนที่เข้าร่วมสนใจในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสในการสอนเด็กด้วยเหมือนกันในครั้งนี้นะครับ นอกจากอาจารย์แล้วก็ยังมีเด็ก ที่เข้าไปร่วมกิจกรรมในการสอนด้วย ก็ต้องขอขอบคุณทางวิทยาลัยเทคนิคแพร่จริงๆนะครับ ที่ให้โอกาสธนาคารออมสินได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ และคิดว่าโครงการที่ 3โครงการในปีนี้ผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีๆหมดเลยนะครับแล้วก็คงเป็นโครงการนำร่องในส่วนที่จะลามไปถึงในวิทยาลัยเทคนิคของที่อื่นด้วยนะครับก็ขอกล่าวแค่นี้นะครับผมขอบพระคุณมากครับผมครับ
ขอเก็บวิดีโอก่อนนะคะ